สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วัดชิโนฮิลนะครับ ต่ออีกนิดนึง วันนี้ ทริปเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือทางพระ ท่าน ที่วัดเนี่ยที่รับหน้าที่ปลูกต้นไม้เนี่ย เห็นไหมฮะท่านจะ ต้นไม้นี้ก็ไม่ใหญ่มาก แต่ท่านน่าทำกับต้นไม้เกือบทุกต้นนะฮะที่อยู่บนพื้นเนี่ย ท่านจะตี กรอบไม้เนี่ยนะฮะ แล้วก็จะใช้ใบของมันเนี่ย คุมไว้เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอะไรมากนะฮะ เพราะที่นี่แคลิฟอร์เนียอากาศค่อนข้างแห้งแล้งนะฮะ น้ำไม่ค่อยมี เนี่ยท่านก็จะใช้ใบของมันเนี่ยคุมไว้เพื่อทำหน้าที่หลายอย่างครับ เก็บน้ำความชื้น กันไม่ให้หญ้าขึ้น เป็นปุ๋ยได้ภายในตัว เป็นลองดูนะฮะว่าดินข้างล่างเป็นยังไง นี่ท่านก็โอ้หลายนิ้วเหมือนกัน ลึกเลย จริงๆแล้วเราก็สามารถจะปลูก ผักอะไรรอบๆได้นะฮะ ดินนี่ค่อนข้างท่านสังเกตดูนะฮะ โอ้เนี่ย เปียกเลยครับข้างในเปียกเลย ผมไม่ทราบว่าท่านเพิ่งรดน้ำหรือเปล่าแต่ข้างในใบนี่ใบไม้นะฮะ เห็นไหมฮะโอ้เปียกมากเลยเนี่ย อันนี้สุดยอดเลย โดยเฉพาะ ที่ที่แห้งแล้งนะฮะจะใช้ใบไม้ของมันเนี่ยเป็นประโยชน์เหมือนอยู่ในป่านะฮะใบไม้กิ่งไม้ก็จะลงมาทับ ซับซ้อนกันเป็นอย่างนี้ตามธรรมชาติ เราไม่ต้องมายุ่งกับมันนะฮะก็ปลูกไว้อย่างเนี้ย ต้นไม้มันก็อยู่ได้ แล้วก็ต่อไปมันก็จะเป็นปุ๋ย เนี่ยอีกสักปี2ปี3ปีเนี่ย ดินข้างล่างจะดีมากเลยเดี๋ยวผมจะดูด้วยดินเป็นยังไงทุกคนอาจจะเจอโอ้ใบไม้ทั้งนั้นเลยท่าน ผมว่าหนามากเลยเนี่ย ผมว่าเกือบอย่างน้อย6นิ้วนะฮะ ครับ คราวนี้เป็นทิปอย่างหนึ่งครับ ใช้ใบไม้ของมันเอง คุมไว้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วย สุดยอดครับ ถ้าเผื่อท่านที่ต้องการจะลด ต้นทุนเนี่ยทำอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องดูแลมาก ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ดีไหมครับ ขอบคุณครับ